เงี้ย มันมันมันที่จริงมันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องต้องต้องทำแบบนั้น เพราะว่า ตัวเองนะ ตัวเอง ด่าเขาทุกวันทุกวันทุกวัน ด่ามาสี่ปี ทั้งทั้งที่อยู่กับเขาได้ที่ได้ที่ได้ช่องทุกอย่างได้มาก็ก็มาได้อยู่กับเขา แต่สุดท้ายตัวเองกลับมาว่ามาด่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 าเขาอย่างเงี้ย พอพอพอด่าเขาแล้วพอเขาเอากลับนี่ตัวเอง ตัวเองเอาเขาคืนเอาฟ้องเขาเลยทันทีอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรนะ คนเราถึงแม้ว่า ไม่รักไม่ชอบ แต่แต่คนเรามันมันต้องมีอ่ะ จิตสำนึกของความเป็นคนมันต้องมีจิตสำสำนึกของความที่ว่า เออ อย่างน้อยที่สุดเราก็เคยมีรายได้อะไรกับเขาเราก็เคยได้อะไรจากเขาแม้แต่ เอฟ ซี แม้แต่ทุกอย่างตอนที่เราไปอยู่ตรงนั้นเขาก็ไม่ได้รังเกียจเรา เพียงแต่ตัวเองน่ะผิด ที่ไม่กล้าอยู่กับเขาเพราะตัวเองผิดเรารู้ทุกคนรู้ เอฟ ซี ที พี รู้ว่าเขาผิดเรื่องอะไรเนาะทุกคนรู้นี่แหละในเมื่อตัวเองผิดตัวเองก็ต้องยอมรับในสภาพที่ตัวเองผิดไป ไม่ใช่ว่าตัวเองผิดแล้ว ตัวเองผิดแล้ว แต่ไม่ยอมรับผิด พอเขาว่าเอ่ยชื่อตัวนิดเดียว แจ้งฟ้องเขา แล้วทำให้เขาเดือดร้อนทำให้เขาต้องลำบาก คนเราอะทำอะไรก็ตามเนาะ คิดว่าอย่างอย่างครูพัฒน์เหมือนกันอย่างเราเนี่ย เรามาได้ช่องเพราะลุงไม่ใช่ว่าเป็นความเพราะกันความกตัญญูหรือความรู้สึกว่ารู้สึกมีบุญคุณอะไรแบบนั้น เราไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก เราคิดว่าเออครูพัฒน์คิดว่า เรามาให้กำลังใจเขา แล้วเราพอเรามีโอกาสได้มีช่อง เราควรจะทำอะไรให้เขามากกว่านี้ ก็เลยต้องช่วยกัน นี่แหละพวกเรา ช่วยกันสนับสนุน สินค้าไม่ว่าจะเป็นช่องของเขาเราก็ไปเวลาลุงทำบุญเราก็ช่วยกันทำบุญ เวลาลุงไปไหนเราก็ช่วยกันเนี่ยทำบุญไปด้วยกัน เป็นสะพานบุญเราก็ช่วยกันทำบุญ อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเราทำด้วยโดยที่ว่าจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์เนาะความเป็นมนุษย์ที่เราเราไม่ควรจะทิ้งเขาเราไม่ควรจะไม่ควรจะมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างอย่างลุงช่างนี่เราเคยได้ได้ เอฟ ซี จากเขา พูดอย่างนี้แหละเราเคยได้จาก เอฟ ซี จากเขา เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ คือเขามาให้กำลังใจเราเขาก็อย่างนี้แหละ เขามาให้กำลังใจเราก็เอออย่างน้อยที่สุดเขาก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เราควรจะนึกถึงเขาบ้างไหมนึกถึงอย่างน้อยที่สุดเราได้อะไรมาจากเขาเยอะแยะมากมายเนาะ แค่มีช่องก็ถือว่าดีแล้วแล้วถ้าเราเราเราเก่ง เรามีช่องมีคนติดตามเราเยอะ เราเก่งเราทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่มีคนชอบมี เอฟ ซี หลากหลายเข้ามา เอฟ ซี ส่วนใหญ่คือเป็น เอฟ ซี ที พี แล้วมีหลากหลายเข้ามาหาเราก็ยังเออเราก็ยังมีโอกาสที่จะต้องได้ทำมากมายอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อตัวเองได้แล้วทำแล้วทุกอย่าง กับ ใส่ร้ายป้ายสีเขาพอพอไม่พอใจเขาก็แจ้งเขาอย่างนี้มันมันเป็น มันเป็นความ ความอกตัญญูความ จิตใจเป็นคนจิตใจไม่ดีเป็นคนจิตใจที่ ที่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนเนาะก็ถือว่าแล้วแต่เขาก็แล้วกันนี่ก็ได้ยินวันก่อนเราก็ได้ข้อมูลมาว่าเออได้ยิน ป้าเขาพูดว่าเออปล่อยไปก่อนเขาอย่างเงี้ยเออก็ถือว่า สื่อออกมาในแง่มุมดีๆในเรื่องดีๆก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านะคะ แม่พุ่มพวงครบรอบสามสิบสามปีนะ เสียชีวิตใช่ไหม ครบรอบสามสิบสามปีแล้วใช่ไหม โอ้นานเหมือนกันเนาะ นานเหมือนกันเนี่ยนานเหมือนกันตั้งสามสิบสามปีแล้ว ก็ถือว่า นานมากทีเดียวนานมากทีเดียว ก็ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจลุงช่างป้าสวนผักด้วยเนาะเรามาอยู่ตรงนี้ได้เรามาเป็นเพื่อนกันเราได้มารู้จักกันเรามาได้มาพบกันก็เพราะสิ่งที่ นำมาอยู่ด้วยกัน มีแต่คนดีๆที่เราอยู่ด้วยกันมีเพื่อนดีๆมีทุกคนน่ะทุกคนเป็นคนดีหมดที่เราได้มารู้จักกันวันนี้ทุกคนเป็นคนดีหมด คนคนอื่นที่เคยเคยที่เป็นคนที่ไม่เท่าไหร่เขาก็ไปเขาก็ไปคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีมันก็มีเหมือนกันเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีมันก็มีเรามองไม่เห็นสิ่งไหนก็ตามที่เรามองไม่เห็นเราไม่ควรจะลบหลู่ก็แล้วกันสิ่งไหนก็ตามที่เรามองไม่เห็นอย่าลบหลู่ อย่าลบหลู่บางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงเราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้แต่ว่ามันเป็นไปแล้วเราก็แก้ยากเนาะก็ฝากกันแล้วกันนะคะฝากเล็กๆน้อยๆเนาะ